ตลาดก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิม ถ้าทางนี้มันเดินไม่ไกล ถ้าทางนู้นมันเดินอ้อมมาผ่านผู้คนเยอะไง แล้ว สวัสดี สวัสดีช่องสนกอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีวันนี้เราจะมาอัปเดตตลาดเนาะ ย่าน ทวีวัฒนา วันนี้เราจะมาดูว่าตลาดจะเป็นยังไงเนาะ ว่า ตลาดที่ตลาดอาหารทะเลอาหารสดจะมีคนมากมาย มีคนมาจับจ่ายใช้สอยอะไรบ้างไหม สวัสดีทุกหม่องทุกบอนทุก ทั้งต่างประเทศทั้งประเทศไทยทั่วโลกแล้วพี่น้องเด้อสวัสดี ไปชมน้ำกันว่า ตลาดสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปน้ำกัน เราก็จะ ป้องกันเต็มที่เนาะป้องกันเต็มที่เราก็จะมี face shield face shield ของเราเนาะ ไปเลย นี่ก็จะเป็นตลาดเวิลด์เวิลด์มาร์เก็ต แถวแถวย่านทวีวัฒนาเนาะ เสียงก็จะอู้อู้สักหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราใส่แมสแล้วก็ใส่ face shield เนาะ ใส่แมสใส่ face shield บรรยากาศก็ โดยรวมๆก็คนก็มาเยอะอยู่นะ เข้าไปดูข้างในด้วยกัน อืม อืมเอาสิเออ สองสี่ สาม อืม อืมเอาแค่ไซส์นี้แหละเลือกเลยลูก ก็เป็นบรรยากาศอาหารทะเลนะพี่น้องนะ ผู้คนก็ ป้องกันเต็มที่เนาะไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไม่ปลอดภัยเราก็ อันนี้ก็จะเป็นไซส์สองร้อยยี่สิบเนาะไซส์สองร้อยก็ ตัวโตๆนะ
เออนะ กูยังต้องเอาเลย
เออ ยังรัก เป็นบรรยากาศที่เนาะก่อนสิ้นปีเนาะทุกคนก็ หลามไหลกันมาซื้อจับจ่ายอาหารทะเลกัน เยอะเหมือนกัน อืม อืม คิดว่าจะบ่มีคนมาจับจ่ายของอาหารทะเลเยอะมาก โลละหกสิบ อืม ปลา โลละหกสิบบาทสองโลร้อยเออตัวใหญ่ๆเนาะ คือเปิดตลอดใช่ไหมปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมคะ ลายโลละห้าสิบบาท นี่ลูกโตๆโลละเจ็ดสิบ ก็จะเป็นปู ก็แยกปู ปูม้าปูทะเลเนาะ ตัวละหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อันนี้ ขอบคุณค่ะ อืมกุ้งหัวเสือ กุ้ง กุ้งลายเสือโลละสี่ร้อย ค่ะ นี่หัวปลาเก๋า หัวปลาเก๋า หัวละหรือโลละคะ หัวละใช่ไหม อ๋อค่ะหัวละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอาไปต้มเนาะ หัวปลาเก๋าอันนี้โอ้ยหัวใจ อืมร้อยห้าสิบ ห้าสิบบาทเองถุงละสองร้อยอาหารทะเล โอ้ โลละ ร้อยหกสิบบาทปลา แซลมอนสดสด ก็จะมีหลากหลายราคานะคะ มีหลากหลายราคา กุ้งตัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่นะคะเนี่ยสองร้อยแปดสิบสดๆค่ะ ไซส์ใหญ่ เราคิดว่าจะไม่มี ไม่มีใครมาดูกุ้ง <laughs> ค่ะโอ้ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ โอเค โลสามร้อยห้าสิบ ก็มีหลายราคาสองร้อยสามร้อย อันนี้ปลาหมึกหอมเนาะ เขาเรียกปลาหมึกหอม
ปลาหมึกสองกล้วยสอง
ปลาหมึกอะไรนะคะ
เป็นปลาหมึกสอง
ปลาปลาหมึกกล้วยเนาะอ่า ค่ะ
อันนี้หมึกหอม
ค่ะอ๋ออย่างนี้เนาะเราเข้าใจคิดว่าตัวนี้ปลาหมึกหอม อ๋อนี่ค่ะ แต่ราคา อ๋อปลาหมึกกระดองตัวนี้ มันคือปลาหมึกกระดองมันจะเป็นกระดองกระดองนะ อ่า เขาเรียกปลาหมึกกระดอง โลสองสี่ ปลาหมึกกล้วยสามร้อย อืม ปลาเก๋า ปลากระพง จังหวัดระนองเป็นปลาดุก ปลาน้ำจืดนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ช่อนใหญ่ ก็จะเป็นปลาน้ำจืด ปลานิล ปลานิลปลา ช่อนปลานิลจะโลละหกสิบห้าบาทค่ะ โลหกสิบห้าบาทนะคะ เป็นปลากระพงขาว ค่ะปลากระพงขาวโลละร้อยสี่โลละร้อยห้าตัวสดๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนราคาหลากหลาย นอร์เวย์ จาระเม็ด หอม จ้ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ วันที่สามสิบวันสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะผู้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยกัน ซื้อของไป ทำอาหารกันเนาะจะไปฉลอง ในครอบครัวเนาะ บรรยากาศ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง โลละ หัวแก้วโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สดๆเลยค่ะ
สดๆเลยครับ
ค่ะ
สองร้อยก็มีนะจ๊ะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบอ๋อมีสองราคาใช่ไหมคะ
แก้ว
หัวแก้วเนาะ ค่ะ ถ้าอย่างฝั่งนู้นที่
โอ้กุ้ง น็อก
ค่ะ กุ้งที่น็อกแล้วก็จะลดลงไป ร้อยแปดสิบ ค่ะ ใหญ่ๆเลย
รถจ้า
ค่ะ เลือกกันใหญ่เลย
นี่ว่าน้ำแข็งเลย
ค่ะ ใครที่เข้ามาดูก็ตามมาซื้อได้เลยนะคะ ที่ตลาดเวิลด์ค่ะ ของสดๆของกุ้งปูกุ้งหอยปูปลาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี อาหารทะเลให้เรากินนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย เลือกเอาตาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสองร้อย
ได้สองร้อย
ค่ะหัวแก้วสองร้อยเป็นสองไซส์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะร้านนี้จะเป็นสองร้อยยี่สิบ โอ้หลายบ่อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดบ่อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดบ่อค่ะ ร้านนี้มีเจ็ดบ่อ มีหลายไซส์หลายราคา เลือกกันได้เลย ค่ะ นี่ก็จะเป็น ลูกค้าพี่น้องไม่ยืนค่ะ ไม่ยืนซื้อกุ้งเนาะ ไปเฉลิมฉลองปีใหม่ เฉลิมฉลองปีใหม่ ก็จะมีเอากล่องมาใส่เอา บรรยากาศคึกคักเหมือนกัน คิดว่าจะไม่มีผู้คนมาจับจ่าย เริ่มผู้คนเริ่มมาคึกคัก ไซส์สองแปดโอ้ นี่ไซส์สองแปดค่ะ
สองแปดครับ
ค่ะ สองแปดตัวใหญ่มาก ค่ะ ไซส์สองแปดค่ะ ค่ะ อันนี้ไซส์ ไซส์สามศูนย์สามร้อย
เอาหัวมันน้ำเหรอครับ
ค่ะ อือหือ โอ้ นี่ไซส์สี่ร้อย ไซส์สี่ร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือไซส์สี่ร้อยค่ะ โอ้ สี่ร้อยห้าสิบ มีน้ำจิ้มขายพร้อมขวดละสี่สิบบาทนะคะ
ราคาหน่อยครับ
โอเค โอ้ยนี่ไซส์สี่ไซส์สี่ห้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ ตลาดผลไม้นะคะ ตลาดผลไม้เป็น เดี๋ยวจะพาเดินชมตลาดผลไม้ฝั่งนี้หน่อย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ผลไม้รากไม้อยู่ตลาดเวิลด์ก็ มาได้เลยนะคะ ตลาดมีตลอดไม่ปิดเลย ส้มองุ่น เยอะแยะมากมายเลย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรเนาะ โอ้ นี่อะโวคาโด อะโวคาโด เราเคยกินไปลูกหนึ่งแล้วคลิปที่แล้ว นี่มะขามหวานสีทองครึ่งโลหกสิบ แสดงว่าโลละร้อยยี่สิบบาทเนาะ ส้มก็ไม่แพงโลสามโลร้อย ก็จะเป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะก็อร่อยนะทุกคน เราเคยชิมมาแล้ว บรรยากาศตลาดเวิลด์ บัวหิมะค่ะ โลละร้อยห้าสิบ ลูกละสิบบาท ลูก พลับ จ้า ดูค่ะ ค่ะ ครึ่ง ลูกละยี่สิบห้าบาท ห้าลูกร้อย ขนุน ฝั่งนี้ก็จะมีหลากหลายมาก จะเป็นทั้งอาหารทะเลทั้งอาหาร ของป่าเนาะ โอ้ นี่ กบตัวเบลิ่มเลย แล้วก็มีนก อาหารหมูป่า อันนี้ก็จะเป็น
พันหกห้าสิบนะ
ปูที่แกะแล้วเนาะ จะเป็นสำเร็จแล้วค่ะ
คิดไปห้าสิบหน่อ
เป็นอาหารทะเล ค่ะ นี่ก็จะเป็นปู ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นสำเร็จแบบนี้ที่สุกแล้วซื้อไปประกอบอาหาร ทำข้าวผัดปูได้เลยค่ะ อืม โอ้ปลาหมึกค่ะ อืม มีหลากหลายมากเลยร้านเนี้ย อันนี้ไข่แดง มีเกี๊ยวด้วย แบบสดแล้วก็แบบ สุกแล้วก็มี เลือกเอา ร้านเดียวมีครบหมดเลย นี่ก็จะเป็นปลาสลิดนะคะตัวใหญ่ๆ หอยนางรมที่ยังไม่ได้แกะนะคะ หอยนางรมหอยหอมหอยหวาน โอเค โอ้ถุงละหกสิบบาทเหรอ ไม่แพง ทะเล หอยเชลล์ ช่วงนี้ถ้าใคร กินของทะเลจะได้ราคาถูกนะคะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่แบบว่ามัน มันยังเป็น เป็นข่าวอยู่เป็นระบาดเป็นข่าวอยู่คนก็ยังไม่กล้ากินก็กล้ากลัวๆแต่ไม่ต้องกล้าไม่ต้องกลัวนะคะดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศวันนี้คนมาโอ้อันนี้ เอาให้เห็นจะๆไปเลยว่าบรรยากาศกุ้งไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกินนะคะ นี่คือตรงที่คัดแยก อือหือ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมาย อือหือ ตรงที่เขาคัดแยกเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดไก่นะคะ นี่เห็ดเป็ดไก่ หลายราคาเลือกเอาตามใจชอบเลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมู ก็ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเวอร์นะพี่น้องนะ เขากำลังจะย่างออกเมื่อ พอดีว่าทางตลาดเพิ่น ขอความร่วมมือว่า ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ เพิ่นย่านเพิ่นเสียหายนะพี่น้อง โอ้รถเราอยู่ไหนเนี่ย ก็จะเป็นบรรยากาศเดินกลับแล้ว ที่จอดรถเราอยู่ไหนหนอ เออ อ๋ออยู่นู่น นี่แหละ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามช่องสอนกอกเด้อ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือสิ บ่สะดวกเก็บบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วไปนำกันวันนี้ก็เหมือนกับจะเฟลขอบคุณมากๆที่เข้ามา ติดตาม ช่องสอนนกอกเนาะ ไปเว้าอยู่รถใหม่นะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ วันที่สามสิบ ธันวาเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศตลาดที่ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า บรรยากาศหวันหวยออกลอตเตอรี่ โอเค นี่ก็อาจจะเป็นคลิป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองห้า สองหนึ่ง นะ ไปละจ้าไปอีหลีอีหลอ สวัสดีค่ะโชคดีทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย